มา เอาครับทุกคนสวัสดีนะครับ กลับมาเล่นกันเกมเตพูดพร้อมกัน
สวัสดีครับ
ครับ กลับมาในเกม
เฮ้ยนี่ ไอทีมตรงนี้ดีกว่า เออแนะนำตัว แนะนำตัว
ไม่ต้องแนะนำดูจากบนหัวก็รู้แล้วเนี่ยแต่กากไม่มีนะครับเตนี่เต
อืมอืมอืม
นี่ผมนะครับ
ชื่อจริงชื่อเด็กชายเตชีสวนคมครับ
แต่ผม นี่ครับโดนลงน้ำไปแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรเฮ้ยเหลืออีกสี่สิบสองนาที
จริงครับ ผมจะมาช่วยเพื่อน เออ รถผมมันเหินมาตั้งแต่นู่นมายันตรงนี้ครับ แล้วก็
เนี่ยตั้ง
ถลายมาเรื่อย
ตั้งตั้งแต่ตรงนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูตั้งแต่
ถลายลงน้ำครับ
ไปตรงนั้น
ตรงเบอร์สามนู่นเลยครับมาตรงนี้ครับ
ใช่ครับนั่นน่ะผมก็อยู่ตรงนั้น
มันวนวน มาแล้วตรงผมมันเผลอมาตรงนี้แล้วมันก็ วิ่งแล้วมันก็ ขับแล้วมันก็วนลงน้ำมาเลยเนอะเต
จริง ผมรถผมก็ตรงนั้นเหมือนกัน
มันวนชินกใช่ไหมเตจากโรงงานไฟฟ้า
ผมเหินมาเงี้ยว
เต
ดิบมา
เต เตจากมันมันวนไปโพชิกนกใช่ไหมจากโรงงานไฟฟ้าแล้วแล้วมันก็เหินขึ้นเขาแล้วก็ลงน้ำ เนาะเต
อืม เฮ้ยหมดรอบแล้ว
เย้
ทีม cooldown อยู่
โหรถน่ะน่าเต กระตุกอ่ะ เตกระตุก เตพาไปส่ง เตกูกระตุก เต เตกระตุก มันให้กระบะกูฟรี
เอ่อไอทีม เอ่อ
เมื่อกี้คนนี้มันให้กระบะกูฟรีเว้ยแล้วกูจะออกยังไงก่อนประเด็นอะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังมึงก็ถอยเลยเนี่ย
เรียบร้อย เพื่อนครับ เอาไม่ต้องแล้วครับ ไอ้ไม่ออกอ่ะ กำลังจะชนเลย
เออออกได้สักทีโอ้โหด่าจิ๊บหายเลยตั้งแต่
อืม
กูว่าแล้วทำไมมันให้รถกู ตั้งแต่
รถมันติดไง
เออ
รถมันติดไง
แต่มันไม่มีความพยายามไง มันโดนต่อยไปประมาณสามร้อยแล้ว
อืม
โดนต่อยอีกนัดเดียวมันก็ตายแล้วมั้ง ตั้งแต่
เอาเอาอีกแก ต้นไม้อีกแก
เตคอยดูนะคอยดูของเรา ชนรถหูชนรถไกลหลายทีเดียวเลยอ่ะ
ไอทีมยังคาอยู่ปะเนี่ย ยังคาอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายเหรอ กูถ่ายอยู่ นะ
วันนอนอย่างเดียวไม่กินข้าวกินปลากินได้ไงวะเขา ไม่มีอะไรกินเลย ก็เลยผัดพริกหมูไว้ให้อ่ะ แล้วผัดผักตอนต้มมันอยู่ในตู้เย็น ถ้าไม่กินก็กินผัดพริกหมูอ่ะ
เต้คอยดูนะเต้เต้เต้ดูดูดู
ไม่เอาหมูเออ
อ่าดูเกโล
ก็ผัดพริกหมู
ดูดูว่า อาริกาตุเก รถหาย โอ้โหรถไปนู่น เออจริงๆกับปีนี้สับปูดูดาบดบเย็ด เต้คอยดูเรานะ เดี๋ยวเราไปหา เต้เห็นเราไหม
เห็น ตอนนี้เหินไปไหนแล้วไม่รู้นั่นอะ กิน
วันกินเลยเจ
โอ๊ยแต่เรากระตุกมากเลยตอนนี้
เออ
ทั้งถ่ายทั้งขับรถโอ้โหโคตรกระตุกอ่ะ
ไอทีมมาช่วยหน่อยสิ
ทำหนูนะ เดี๋ยวมา เตะกูไปโอ้เตะลงใต้ดินมันโคตรง่ายอ่ะ
ไอทีม
กูคงไปด้วยด้วยรถมอเตอร์ไซค์
เปิดได้ละ
รถทักแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ ทาง
โดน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 
หายไปว่าเลย
โอ้ มีดัน
เตะมาจากไหน
นี่มาลุงได้ มีดัน เออ
กระตุกตอนนี้กระตุก
นี่จะเตะมา โอ้โหนี่
เต้ช่วยเราจัดการรถพวกนี้หน่อย แต่ไม่ต้องเอารถจี๊ปออกนะ
นี่ ดันหัวแดง เออ
เดี๋ยวเราเอา
ทำไม
เอารถ
เออ
อ่ะ เรากระตุกมากเลยจัดการตรงนี้ต่อ
แย่งกินด้วยเป็นบ้านโอ้โห โอ้เจ็ดแปดโพแดงนะโพแดง
แล้วเรากระตุกมากเลยอะตอนนี้
เอาเป็นหกโอ้โหแดงหมดเลย
รถ
กันมา
ไปเลยอือ
เยี่ย
ตอนพี่ฟุตก็ยังเอาไม่อยู่อ่ะ จริงปะล่ะ เตะดูดิ ไป เตเราจัดการเอง เตรอเหินได้เลย แต่เราก็ตุกมากอะเตต้องช่วยเราด้วยนะ
โอเค
รถกระตุกมากแล้วเนี่ย ทั้งอัดคลิปทั้งชาร์จไปเนี่ยไปแล้วก็อะไรพวกนี้ ขับรถเร็วอีกโอ้ยเนาะ แบบ มันแบบ กระตุกอ่ะ เข้าใจไหมเตมันคำว่ากระตุกอ่ะ มันกระตุกมาก แล้วไฟล์โทรศัพท์ก็เยอะด้วยไงประเด็นอ่ะ
พื้น กับโออีจีทำหนูไปทำโนวาย
แล้วก็พูด
ไปโรงงานไฟฟ้า
อีทำเอาไว้
ไอทีมไปโรงงานไฟฟ้าแล้ว
ไว้เซ
ไฟฟ้าอ่ะอ่ะอ่ะหยุดสิหยุดหยุดหยุด
เต
ไม่ยอมหยุดไอทีม เออชนชนชนแล้วมันก็ไปอีกอ่าอ่า
อืม นั่นเหรอ
อ่าอ่า ยังไปข้างหน้าอีกเหรอ
ไม่รู้ครับ
ทีมเหินกลับมาแล้ว
ก็เหินมาเกือบถึง เตเราไปก่อน โอ้ก็ตก ไม่อัดคลิปแล้ว